อ่าสวัสดีครับผมก็อยู่กับ C ไม่ใช่ ซี เอ็กซ์ สิ Mazda สาม ครับ Mazda สาม รถพี่อุ วันนี้ก็มาติดฝาท้ายไฟฟ้าครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว ห้า ประตูปีอะไรครับพี่อุ ปีนี้
สองพันสิบแปดครับ
สองพันสิบแปด เดี๋ยวรบกวนพี่อุเชิญเตะโชว์หน่อยฮะ อ่า ตัวนี้จะเป็นระบบดูดนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่อุเตะเตะคืนนะครับ เตะปิด อ่า เตะปิด อ่า เดี๋ยวดูนะฮะ จังหวะดูดมันจะ smooth มาก อ่า จะค่อยๆดูดเข้าไปนะครับ อ่า ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รวมตัว kick sensor นะครับ งานติดตั้งก็ไม่มีการตัดต่อสายไฟเลยนะครับ ก็ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าใช้เวลานานมากตัวนี้ ตัวนี้สามารถเตะเอียงๆก็ได้นะครับ เนี่ยตัวที่เราเปลี่ยนคือจะเป็นตัวโช้คไฮดรอลิกตัวนี้นะฮะ เนี่ยฮะ อ่า ตัวนี้ ปึ๊บ ติดได้เฉพาะตัวห้าประตูนะครับ อ่ารบกวนพี่อุ๊ฮะ โอเค แล้วก็มันจะมีตัวปิดอยู่ข้างในด้วยนะครับ ผมพาไปดู ตัวข้างในเวลาใช้งานก็ กดค้างครับ อ่า มันก็จะเปิด อ่า แล้วกดค้างครับ กดทีเดียวมันจะไม่ไม่ทำงาน อ่า แล้วก็มีปุ่มครับ กดปิดได้ โอเคครับ นี่ Smooth as Silk ตัวนี้ก็จะเป็นคันที่สามแล้วนะครับ คันที่สี่กำลังตามมานะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ Clever Solution by A ครับผม